นะบัดนี้เหลืออีกหลังสุดท้ายครับ ลืมอัดวิดีโอไว้ครับ ใส่จนใกล้สิแล้วแล้ว เหลืออีกหลังหนึ่งครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ เงียบเงียงบ่ดีครับ เฮ็ดเงียบปิดเงียงนะ ย่านได้เฮ็ดเข้าทางเดียวอยู่ เงียบผมเฮ็ดผิดทางอะ เอาเฮ็ดเงียงได้ผิดพลาด ย้อนแสงแหน่เด้อครับจักหน่อย นู่นครับ นี่ครับ ใส่ไปแล้วครับ นี่ครับ ผมได้ปลาค่อน้อยมาหั่นครับ นี่ ใส่หม่องน้ำพอดีพอดีเลยครับ น้ำหาหม่องใส่ครับนี่ หมดแล้วครับ น้ำบ่มีน้ำใส่ครับ หมด มีน้ำขังน้อยๆ พอดีเลย เอาเจาะน้อยๆ ใส่ได้เลยครับ กบมักครับ พวกน้ำน้อยๆ หมดหม่องใส่ครับ คือสิได้พุ่นแล้วครับ ใส่ทางข้างทางครับบัดนี้ ไม้ครับ บัดนี้ต้องได้ไม้แล้วครับ บ่ไม้บ่ได้ ลืมครับ หาแนวไม้ก่อนครับ ใส่ยายครับ ร่องยางสามสี่ร่อง บ่ไม้บ่ได้ครับ พวกนี้ลืมเร็วครับ นี่ครับ หลังหนึ่งครับ ตอนนี้ยังอยู่สามสี่หลังครับ ผมใส่ไป 10 กว่าหลัง ห้าหกหลังแล้ว หนึ่งครับ มันบ่มีน้ำ น้ำมันบกหมดนี่ เห็นแล้วครับ ร่องหนึ่ง ถิ่มไม้ไว้ครับ นี่ครับ มีตัวแน่นอนครับ น้ำส่ำนี้แหละครับ กระเจาะกระเจาะให้ พอให้กบมันข้ามมากินน้ำฝั่งทางนั้นก็ได้ครับ ที่ไทยผมบ่คือเขาครับ ใส่แปลกบ้านคือกันเลย ผมว่า ปลาสับใส่แล้วก็ นี่ก็ผมใส่บ่ค่อยเป็น มันบ่มีกบหรือว่าจั่งซั้นก็บ่รู้คือกัน ใส่ประมาณนี้แหละครับ ขี้ดินปกไว้สูงๆ จักหน่อย ให้ขี้ดินปกเงี่ยงมันไว้นะครับ เงี่ยงปลากบเขา ทางนี้กันครับ เอาขี้ดินปกไว้เลยครับ ดินทรายครับทางนี้ เฮ็ดจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ถ้ามีโตมันก็บ่พลาดครับ ถ้าบ่มีโตมันก็พลาดนะครับ ทุกมื้อเลย ฮะ หาย โอ้ย ออกได้ครับ ปลาโคนออกได้ไหม เอาเงี่ยงข้างหนึ่งไว้สูงๆ ครับ จักหน่อย กันมันออก มันออกได้ พอครับ ส่ำนี้แหละครับ ใส่ได้ส่ำนี้พอ นี่ครับ ใส่ส่ำนี้ก็พอ เดี๋ยวหาแนวปกครับบัดนี้ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ พอกันปก กบตื่นจักหน่อยครับ ยามเฮายาม ครับ ส่ำนี้แหละครับ เสร็จแล้วครับ ใส่บ่ยากครับ เงียบ ใส่ง่ายๆ ครับ ส่ำกันกับเบ็ดเลยครับ ว่าจะมีน้ำ เบ็ดก็มีน้ำจักหน่อย พอได้ครับ ผมหมายก่อนครับ หลังนี้หลังเดียว ต้องหาหญ้าหมายครับ ซั่นผมลืม ยามยามคืนมันลืมครับ หมดแล้วครับ เสร็จสิ้นครับมื้อนี้ ใส่ประมาณ เหลืออยู่สี่หลังครับ ใส่ไปเก้าหลังครับมื้อนี้ ใส่ไปเก้าหลัง บ่รู้ว่าจะหมานบ่นะครับ ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ครับ ผมขอย่าง ต้องย่างเบิ่งก่อนครับ ผมลืมหม่องแล้ว จำบ่ได้แล้วครับ มันใส่จั่งใดเนี่ย ว่าหม่องนี้ใส่บ่ หม่องนั้นใส่บ่ ผมลืมนะ ใส่พอดีครับ นี่หลังหนึ่งครับ ครับ มื้อนี้ก็ให้พอแค่นี้นะครับพี่ ใส่ตัวใดเนี่ย เดี๋ยวย่างไม้ก่อนครับ ลืมหม่องใส่ ไหนมีน้ำผมน่าจะได้ใส่อยู่นะครับ ตามคลอง แม่นครับ ตามคลองครับ ใส่ได้ตามคลอง มดแดงก็หลายเดือนครับ มื้อ เสร็จแล้วครับมื้อนี้ พู้นครับ หลังหนึ่งครับ อ้าปากซะว่าหันหน้าไปทางตะวันออกครับ พู้นครับ นี่ครับ ใส่จั่งซี้แหล้วพี่น้อง เฒ่าพ่อแก่ผมก็ใส่จั่งซี้แหล้ว ใส่จั่งซี้แหล้วครับพี่น้อง ผมว่ามีโตมันก็บ่พลาดนะครับ เฮ็ดเดินให้มันเล่นโลด ถึงเวลาเข้ามันก็เข้าเองมันนะครับ ถ้ามันสิเข้า ถ้ามันมีโตผมว่าก็บ่พลาดนะ ให้จบคลิปนะครับพี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยครับพี่ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ ไว้เจอกัน EP หน้าครับ ขอบคุณครับ